นะครับ รถยุค90ตัวแรงอีกคันหนึ่งที่ว่าลงสนามครับ คู่แข่งกับ TZM กับ KR กับไอ อาจิแกมมาซูซูกิอาจิแกมมา สวัสดีครับผมสายชลคนโก้นะครับ อยู่กับ ช่องขับรถเก่าต้องทำใจครับ วันนี้มารีวิว รถ รุ่นใหญ่150ในตำนาน Honda NSR 150 cc ครับ คันนี้เจ้าของก็ซื้อมา 9,500 ได้แต่งกระจกกระแจกหมดประมาณ หมื่น หมื่นกลางๆหมื่นเฮ้ยไม่ใช่หมื่นกลางๆหมื่นหมื่นต้นๆครับ นี่ครับ รถยุค 90 ครับ สมัยเราเป็นเด็กหน่อย โอ้ยหาดูได้ยากหรอทุกวัน สภาพมากไงครับซื้อเข้ามาสภาพมากไงเลย 9,500ครับ ก็ถือว่าสวยอยู่ครับ ก็ คล้ายๆเดิมๆแหละครับ สวยอยู่ ฮะ โอเคเอา กุญแจมาลองสตาร์ทดูติดเลยไหม บ่ นั่นเลยครับ แล้วก็แกจะกำลังสั่งอีกตัวหนึ่งอีกคันหนึ่งขายไม่ถึงหมื่นใช่ไหมเดี๋ยวผมจองนะ เดี๋ยวผมจะมาเอามาเรื่อยๆ ครับครับ ครับ นี่ ครับอันนี้บอกว่าไม่ต้องมันจะเป็นไรเดี๋ยวผมรีวิวไอ้ นี่ สวยดีครับ ขออนุญาตแกแล้วเจ้าของครับ สวยอยู่ครับ คู่แข่งกับ KR กับ TZM กับอาจิแกมมา รถสนาม มีผมทำช่อง
โอ้เจ้านะ
ไม่ผมหัดทำไม่เฉยหรอก
เราทำช่อง
นี่นะครับ อันนี้ผม นี่ครับสวยเลยครับแบบนี้ก็สวย รถในตำนาน ตำนานคือตำจนลาเลยครับ นั่งตำจนเหนื่อยเลยรถในตำนานเนี่ย สวยๆอยู่ครับสภาพไง9,500มาแต่งนิดนิดหน่อยครับประมาณหมื่นต้นๆครับ นี่ครับสภาพก็ยังดีแหละสวยอยู่ ท่อ PDK ด้วยนี่ เอ้ยไม่ใช่ท่อสูตรไม่รู้ของอะไรไม่ใช่ PDK หาดูได้ยากรุ่นแบบนี้ สมัยนั้นก็นั่งหน้าโทรทัศน์ดูนี่แหล้ว NSR KR TZM RG Gamma แข่งกันนั่นแหละ เอานี่ด้วยครับ ให้ดูกันเอาเป็นน้ำจิ้มเฉยครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรถเท่าไหร่หรอก แต่ว่าก็ชอบรถเก่ายุค 90 ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามและชมครับ ชอบก็ถูกใจเลยนะครับ สวัสดีครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ ได้ดูเต็มๆเลยนะ ลายเฉียง โอ้ อย่างเท่